กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ งวดก่อนนะคะหลุดนะคะวันนี้นะคะ 1 4 บวกลบคูณหารนะคะได้ 21 0 9 บวกลบคูณหารนะคะ ได้ 92 2 4 บวกลบคูณหารนะคะ ได้ 16 ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น 53 บวกลบคูณหารนะคะ ได้ 29 เหมือนกันนะคะคำนวณเจอเหมือนกันก็เลยเอาเหมือนกันนะคะทุกคนสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวจะให้รูดไปที่ 9 กับ 4 นะคะ ก็จะมี 9009 9119 9229 9339 9449 9559 9669 นะคะ 9779 นะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น 9009 9449 9229 9669 9779 นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูแลแห่งปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า